بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ดุอาคือศัตรูของบาละ แค่คำคำนี้ก็น่าสนใจอยู่แล้วในชีวิตเราเนี่ยเรื่องของเรื่องของภัยบาละบททดสอบต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับเราเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เป็นศัตรูของบาละที่มาแก้ไขบาละภัยบาละต่างๆนานานั้นคือดุอาการวิงวอนการขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรามาดูรายละเอียดกันอัดดุอาอูการขอดุอาการวิงวอนการขอนั้นมินอัมฟะอิอัลอุดวียะห์ถือว่าเป็นหนึ่งในการเยียวยาการแก้ไขการป้องกันที่ดีที่สุดถูกที่สุดง่ายที่สุดนั่นคือสิ่งประเด็นที่มีความสำคัญแต่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่มุสลิมเราเนี่ยใช้กันน้อยที่สุดหรือถ้าใช้กันก็ใช้กันแบบขอก็ขอแบบไปทีไม่มีพลังมากพอนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วแก้แก้ไขกันนะวัดดุอาการขอดุอานั้นมินอัลฟะอิอัลอุดวียะห์ถือว่าเป็นยาที่ดีที่สุดวะฮุวะการขอดุอานั้นอาดูวุลบาละเป็นศัตรูของบาละภัยพิบัติยูดาฟิอุฮูโดยที่ดุอานั้นจะมาป้องกันวะยูอาลิยูฮูแล้วก็จะมาแก้ไขกับเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราซึ่งจริงๆแล้วนั้นอัลลอฮ์ให้มีบาละบททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้นก็เพื่อเพื่อให้เราได้ดุอานั่นคืออีกสิ่งที่เราควรที่จะเรียนรู้ฟะลาลาอิซยาอะฮุมบะซุนาตะดรอูนั่นคือหนึ่งในอายะห์กุรอานที่กล่าวถึงหลักการข้อนี้นะฉะไหนเล่าเมื่อมีใบภัยบาลาบททดสอบเกิดขึ้นเจ้านั้นจึงไม่วิงวอนขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำถามในเชิงแปลกใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรอฮีมทรงเมตตาทรงกรุณาในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนะ่ะเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ความดีงามเกิดขึ้นกับเราต่างหากล่ะวะยัมนะนูซูละฮูดุอานั้นจะไปขัดขวางนูซูละฮูภัยบาละที่จะลงลงมาหนึ่งไปขัดขวาง ไปป้องกันน่ะ วะยัรฟะอูฮู ดุอานั้นจะไปขจัดไปยกไปขจัดไปแก้ไข ภัยบาละที่เกิดขึ้น เอายุคัฟฟิฟะฮู เอายุคัฟฟิฟุฮูอิซานะซัน หรือว่าไปบรรเทา ฮูกับบาละ อิซานะซันเมื่อเมื่อภัยบาละนั้นเกิดขึ้นแล้ว จากหนักก็ให้เป็นเบา วะฮุวะดุอานั้น ซิลาฮุลมุมินีนเป็นอาวุธของผู้ศรัทธา كما روى الحاكم في صحيحه من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم พระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดุอาการขอดุอานั้นซิลาฮุลมุมินเป็นอาวุธของผู้ศรัทธา การที่เรามีอาวุธคือมีสิ่งที่ป้องกันตัวเรา สิ่งที่อยู่ข้างกายเรา แต่อาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธที่ ให้ผลกับเราให้ความดีงามกับเราอย่างล้นเหลือป้องกันพยานอันตรายต่างๆนานา เป็นอาวุธที่ครบเครื่อง เป็นอาวุธที่ป้องกันแก้ไข ใน สิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเรากับคนกับของกับเหตุการณ์ กับยินกับชัยฏอน นั่นคือดุอาของเรานั้นเป็นอาวุธในข้อนี้ วะอิมาดุดดีน ดุอานั้น เป็นเสาของศาสนา อัสศอลาตุอิมาดุดดีนละหมาดคือเสาของศาสนาอัสศอลาฮุวัดดุอาละหมาดก็คือการขอดุอา นั้นอยู่ในหมวดเดียวกันเลย วะนูรุสสมาวาติวัลอัรฎ์ ดุอานั้นเป็นรัศมี ทั้งเจ็ดชั้นฟ้าและเจ็ดชั้นแผ่นดิน พระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไลซะชัยอุนอักรอมอะลัลลอฮ์มินัดดุอาไม่มีอะไรที่มีเกียรติยิ่ง สำหรับอัลลอฮ์แล้วมากไปกว่าการขอดุอา คืออะไรล่ะ ขนาดหมายหมายความว่าขณะที่เราได้วิงวอนได้ขอกับอัลลอฮ์นั้นถือว่าเราให้เกียรติอัลลอฮ์อย่างที่สุดเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าการขอดุอาเป็นสิ่งยืนยันว่าเรามีพระเจ้าอย่างแท้จริงมีพระเจ้าจริงๆในหัวใจของเรา การที่เรากล่าวว่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีผู้ใดที่ได้รับการสักการะพึ่งพิงคือไม่มีผู้ใดที่ได้รับการวิงวอนการขอ คุ้มครองปกปักรักษาไม่มีผู้ใด ที่เราจะ ขอความช่วยเหลือ นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง นั่นคืออัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ดุอาคือเป็นอิบาดะห์ ยิ่งไปกว่านั้นนบีบอกว่าอัดดุอามุขุลอิบาดะห์ดุอานั้นเป็นมันสมองของอิบาดะห์คือเป็นอิบาดะห์ชั้นสูง นั้นดุอานอกจากกันและก็แก้แล้ว ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะดุอานั้นยังเป็น ผลบุญนะเป็นการตะกรุบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คิดสั้นๆแม้ว่าเราเนี่ยไม่ได้อะไร เนี่ยชีวิตของเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมา แต่อย่างน้อยๆดุอานั้นคือเป็นผลบุญ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยนะเพราะอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าพระรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะ ตะอาลาฮะยียุนอัลลอฮ์นั้นทรงอาย ยัสตะฮยี พระองค์จะทรงอายอีซารอฟะอัรรอจุลุรอจุลุยายาดัยฮิ เมื่อบ่าวคนหนึ่งนั้นได้ยกมือขึ้นขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัยยะรุดดะฮูมา ซิฟรอน พระองค์ทรงอายนะที่พระองค์จะทรง จะ ให้เขา การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรง ตอบแทนเขาด้วยความว่างเปล่าไม่ นัยยะคือเมื่อบ่าวคนหนึ่งได้แบมือวิงวอนขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังไงก็ได้จะน้อยจะน้อยจะมากก็ได้ นั่นคือคุณค่าคนขอการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราจึงไม่ ไม่รู้ไม่ได้ไม่ใส่ใจไม่ได้ไม่มีทักษะในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้นะ แต่อย่างไรก็ตามเรามาดูกันนะว่าเอ๊ะในสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเราในดุอาผลบุญและคุณค่าทั้งกันทั้งแก้ แต่บางครั้งในเรื่องราวต่างๆนั้นมันมีรายละเอียด มาดูกันรายละเอียดนั้นคืออะไร ลิดดุอาสำหรับดุอามาอัลบาละ กับภัยบาลาเนี่ยมากอมาตุน มี <coughs> มี จุดยืนมีรายละเอียด ดังต่อไปนี้ มีกรณีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หมายความว่าขณะที่เราได้ดูอากับเราดูอาเนี่ยเสร็จแล้วดูอานั้นก็ทำงาน ของดูอา แต่ในดูอาที่เราเคยได้เรียนรู้กันมาแล้วนั้นพลังของดูอานั้นมันมีหลายขั้นตอนใช่ไหม พลังของตัวดูอาเองนะพลังของคนขอดูอา สาม ไม่มีอะไรที่ไปขัดขวางดูอา ที่เป็นบาป นั่นคือพลัง แล้วก็ตัวแปร ที่มีความสำคัญตัวแปรที่สี่นั่นคือ บาละ ภัยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันรุนแรงในระดับใด นั้นเมื่อเราได้ขอดุอาออกไปแล้วพลังออกพลังออกไปแล้วนั้นมันก็จะไปจัดการไปรับมือกับภัยบาละ บาละใหญ่บาละเล็กกับดุอา ของเราพลัง มันก็จะไปต่อสู้กันอ่ะ อ้าวดูรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะ <coughs> วะละฮูมะอัลบาละซะลาซุมะกอมาติน ลาฮูไอลิลบะลิดดุอาสำหรับดุอาแล้ว กับบาละ บททดสอบต่างๆกับภัยบาละ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยซะลาซุมะกอมาตินมีอยู่สามเหตุการณ์สามเรื่องราวนะ สามสถานการณ์ อาฮะดูฮา ข้อแรกเลยไอยะกูนะไอไอยะกูนะดุอาดุอานั้นอักวามีพลัง ไม่ได้บาละมีพลังมากกว่าบาละ ฟายะดะฟะอูฮู ดุอานั้นก็จะไปขจัด บาละออกไปได้อ่าอันนี้ เราดุอาได้มีพลังดุอานั้นมะซูรมีพลัง เรามันเรามีความ ยะเก่นในดุอาอันนั้นมีอิฟมีความรู้สึกว่าอิฟติกอรกับอิลลอฮ์กับอิลลอฮ์มีอาดาบมีมารยาทซึ่งเป็นดุอาที่มีพลังมากเลย แล้วก็บาละนั้นมันก็มันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ นั่นคือพลังของดุอามากกว่าความรุนแรงของบาละแบบนี้ดุอาจัดการได้ อัสซานี ในกรณีที่สอง ไอยะกูนะไอไอยะกูนะดุอาดุอานั้น อัดอาฟะมินัลบาละมีพลังน้อยอ่อนกว่าบาละ นั้นดุอามีพลังน้อยกว่าบาละ ฟะยูกาวาอะลัยฮิบาละมันทำให้บาละนั้นมีพลังมากกว่า ดุอามีพลังน้อยกว่า ดุอามีพลังใหญ่กว่ายกตัวอย่างคนคนหนึ่งนั้นโดนสะฮัดไสยศาสตร์เล่นงาน และไสยศาสตร์นั้นแรงมากเลยยินชัยฏอนตัวใหญ่มากเลยที่มาเป็นรับใช้ในเรื่องนี้ เสร็จแล้วไปดุอา พลังของดุอานั้นน้อย อ่านอายะกุรซีอ่านแต่พลังการอ่านการจดจ่อการโฟกัส น้อย ฟายุซอบูบิฮิอัลอับดุบ่าวคนนั้น นะฟายุซอบูบิฮิอัลอับดุ บ่าวคนนั้นก็ได้รับ นะภัยบาละประสบกับบิฮิไอบิบาละนะ มันเป็นเหตุให้บ่าวคนนั้นประสบกับภัยบาละ วะลากินกอดยุคัฟฟิฟูแต่บางครั้ง บาละนั้นมันจะเบาลง นั้นวะลากินยุคัฟ ฟิฟูฮูแต่ถ้าว่า บาละ ที่ประสบกับเขานั้นมันจะเบาบางลงมันจะเบาลง วะอินกานะฎออีฟาหากว่าดุอานะกานะหากว่าดุอานั้นมันอ่อนกว่า อ่าง่ายๆบางทีโรคใหญ่มากเลยโรคกำลังระบาดใหญ่มากเลย เราขอดุอาป้องกันแต่บางครั้งก็ยังเล็ดรอดมา แล้วเราก็ยังติดโรคภัยไข้เจ็บอันนั้น แต่ว่าความรุนแรงน้อยลง นั่นคือรายละเอียดที่เราเราต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้เลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เองนะ บางครั้งที่เราดูอาเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆปัจจัย ปัจจัยกับดูอา ปัจจัยกับบาละ อันนั้นมันจะมาต่อสู้กันแบบนี้เองเลย นั้นหลักการคือเมื่อใดก็ตามที่ดูอาของเรามีความเข้มมันจัดการได้ทั้งหมดแหละ นะจะเป็นภัยบาละอย่างไรก็ตามแต่ถ้าดุอาของเรามีความเข้มเราเชื่อเรามั่นเรามุ่ง ต่อเรานั้นมีความมีคู่ควรสมบัติที่คู่ควรกับกับการได้รับการตอบรับการขอดุอามันจัดการได้หรืออย่างน้อยๆมันก็จะทำให้เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็ก จากโรคร้ายเป็นโรคที่เราสามารถจะควบคุมได้แม้อาจจะยังไม่หายอ๋อนั้นคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ บางครั้งการรักษาอาการอาการป่วยก็แบบนี้เอง นั้นบางครั้ง บางครั้งต้องใช้ระยะเวลาอ่านก็หลายๆครั้งอ่านหลายๆวันหลายๆครั้งต่อสู้กัน แต่บางครั้งนะก็จะเร็ว จะช้าจะเร็วมันขึ้นอยู่กับบาละ นั้นด้วยแล้วก็เหนืออื่นใดคือพลังของดุอาเราเนี่ยอันนี้สำคัญ อัลซาลิสในกรณีที่สามอายะตะกอวะมา ทั้งสองนั้นต่อสู้กันบาละกับบาละต่อสู้กัน มันเท่าเท่ากันน่ะพลังมันเท่าเท่ากัน วะยัมนะกุลวาฮิดินมินฮุมาซอฮิบะฮู ซึ่งในแต่ละ นะแต่ละส่วน คือ จะบาละ แล้วก็ดุอะนั้นๆมันต่อสู้กันแล้วก็มันก็บางครั้งมันก็จะขัดขวางได้มันก็จะป้องกันได้แต่บางครั้งมันก็จะ บางครั้งดุอะมันก็ชนะบางครั้งบาละมันก็ชนะ มันก็จะต่อสู้กันแบบนั้น วะกอดรอวัลฮะกิมฟีศอฮีฮิฮิเพราะท่านฮะกิม ได้บันทึกได้รายงานหะดีษบันทึกไว้ในซอฮีฮ์ซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามฮะกิม มินหะดีษอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากาลัตกาลลีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงอาอิชะฮ์ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวกับท่านว่า ลายุกนีฮาซารุนมินกอดรินมินกอดริน ฮาซารุนการป้องกัน การระวังเนี่ย ยังไม่พอที่จะรับมือจากกอฎอกอดัรวงเล็บที่เป็นภัยบาละได้หรอกกอดรินนี่กำหนดกอฎอนี่คือกำหนดที่เป็นภัยบาละ ยังไม่สับเดิมเนี่ยยุคนี้คือไม่ร่ำรวยอ๋อยังไม่พอหรอก การที่เราระวังป้องกันแก้ไขกินยาฉีดวัคซีนระวังเลย กับกอดัร ภัยบาละโรคระบาด สัตว์ พยันอันตรายต่างๆนานาเนี่ยเราระวังอย่างแก้ เต็มที่แล้วใส่แมสบางทีฉีดวัคซีนสี่ห้าเข็ม มันยังไม่พอหรอกระวังอย่างเดียวนะแต่ข่าวดีคืออะไรวัดดุอาการขอดุอากับอัลลอฮ์เนี่ย ยัมฟะจะให้ประโยชน์คือคุ้มครองให้ประโยชน์ให้คุณ มิมมานะซัน จากบาละที่เกิดขึ้นแล้วนะซันลงแล้วเกิดขึ้นแล้ว ได้รับภัยบาลาแล้วเจ็บไม่สบายบททดสอบมีอุบัติเหตุมีเรื่องร้าย มีเรื่องหนักอกหนักใจเกิดขึ้นแล้วก็ขอดุอา ขอดุอากับอัลลอฮ์ให้ยกไปให้รักษาให้หาย ให้สถานการณ์ดีขึ้น นั่นคือดุอา ให้ประโยชน์ก็คือจัดการได้แก้ไขได้ ว่ามิมมาลัมยันซัลลัมยันซิลและดุอาให้ประโยชน์ในสิ่งที่ยังไม่เกิดก็คือป้องกัน อันนั้นคือเป็นหะดีษที่ให้เราได้เห็นภาพชัดๆเลยอ๋อนั่นดุอาเป็นแบบนี้เองนะ การที่เราระวังการที่เราลงทุนทำอะไรก็ตาม ในการป้องกันในการระวังอย่างเดียวมันต้องมีจุดโหว่อยู่แต่ข่าวดีคือที่มีดุอานั้นไปจัดการไปซ่อมแซมในจุดโหว่อันนั้น พระรอซูลได้กล่าวต่อไปว่าวะอินนัลบาละแท้จริงบาละภัยบาลานั้น ลายันซิลู จะลงมาจะเกิดขึ้น ฟะยัลกอฮุดดุอาดุอานั้นก็ไปพบ ไปจัดการไปเจอ ไปต่อสู้ กับบาละอันนั้น มันเหมือนจะดูหนังเลยนะ ศัตรูเนี่ยยิง จรวด ยิงมิสไซล์เข้ามา ในเมือง เสร็จแล้วเราเนี่ยมีระบบป้องกัน ที่ไปทำลายอาวุธไปทำลาย โดรนไปทำลายจรวดมาเหมือนว่าเรานั้นมีเกราะป้องกันเลยเหมือนมีโดม ที่ไปป้องกันศัตรูนั้นมาเลยอะไรมาเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่บางครั้งเนี่ย ถ้าหากว่าบาลาเนี่ยมันเยอะเกินไปบางครั้งมันก็เล็ดรอดเข้ามาได้ นั้นเมื่อบาลาลงเกิดขึ้นมา ดูอาก็จะไปเจอไปจัดการมัน ฟายะอาตาลียานี่อีลายอมิลกิยามะซึ่งมันก็จะปะทะกันตามวันกิยามะ แต่บางครั้ง บาละใหญ่กว่ามันก็จัดการนั้นได้เลย แต่บางครั้งที่ กำลังของบาละ แล้วก็กำลังของดุอาที่เราอ่านไปเนี่ยมันพอๆกัน มันก็จะไปปะทะกันตามวันกิยามะห์เลย นั้นที่ดีที่สุดคือเราพยายามต้องพยายามปรับปรุงดุอาเรานะให้มีพลังซึ่งเราเรียนรู้กันมาเนี่ยหลายๆข้อแล้ว พลังการขอดุอานั้นมันมีความสำคัญมากเลย ดุอาที่จะมีพลังมีความเข้ม ที่จะส่งผลกับเรา วะฟี เช่นเดียวกันในประเด็นนี้ มินหะดีษ อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ได้กล่าวว่าท่านรอซูลได้กล่าวว่าอัดดุอา การขอดุอานั้น ยันฟะอูมิมมานะซันจะให้ประโยชน์ถูกคุ้มครองปกปักรักษามิมมานะซันในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ก็คือแก้ไข จากหนักให้เป็นเบา หรือให้หายจัดการไป ว่ามิมาลัมยันซันว่ามิมาลัมยันซิลแล้วก็ ป้องกัน บาละที่ยังไม่เกิดขึ้น ฟาอะลัยกุมดังนั้นจึงเป็นวาญิบเหนือพวกท่านทั้งหลายอิบาดัลลอฮ์โอบ่าวของอัลลอฮ์บิดดุอาให้ขอดุอา นั่นก็เป็นสิ่งที่เตือนนบีเป็นห่วงเรา บอกกับเราถึงคุณค่าในการขอดุอาว่ามันชีวิตเราขาดดุอาไม่ได้นะ แต่ดุอานั้นขอให้เป็นดุอามีพลังนะ ดุอาแล้วให้เราได้ประโยชน์จากขอดุอาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ชีวิตเราเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มันจะต้องมีบาละมีภัยบาละเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โรคภัยไข้เจ็บเรื่องราวปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นบาละทั้งหมด แต่ข่าวดีเหนืออื่นใดคืออัลลอฮ์ให้ ให้ดุอามาไปจัดการ และดุอาไปจัดการได้ป้องกันได้แก้ไขได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ และเหนือยิ่งกว่านั้นคือดุอาเนี่ยเป็นอิบาดะห์นะดุอาเป็นผลบุญซึ่งเรานั้น อาจจะลืมไป เราก็จะโฟกัสไปว่าดุอานั้นเพื่อไปจัดการไปคลี่คลายปัญหาอุปสรรคเรา แต่ให้เราได้รู้ซึ้งอีกว่าอ๋อดุอานั้นเหนืออื่นใดคือดุอาเป็นอิบาดะห์ บางครั้งที่เราเจ็บป่วยเราไม่ได้รับการแก้ไขเพื่ออัลลอฮ์ต้องการให้เราได้ดุอามากขึ้นเมื่อดุอามากขึ้น ผลบุญเราก็มากขึ้น มันไม่ใช่เพียงแค่ไปดุอาไปโฟกัสเพียงว่าให้เรานั้นหายเจ็บไข้ได้ป่วยแก้ไขปัญหาเรา ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะ ว่าฟีในประเด็นนี้อัยฎอนมินหะดีษซาบานอันอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปว่า ลายรุดดุลายรุดดุลกอดรอ อิลลัดดุอาอู ไม่มีสิ่งใดที่จะไปขัดขวาง อัลกอดรอกอดอกอดัรในที่นี้กอดอกอดัรที่เป็นภัยบาละนั่นแหละกอดัรที่เป็นภัยบาละ ไม่มีสิ่งใดที่จะไปไปขัดขวาง ไปแก้ไข กอดอกอดัรที่เป็นภัยบาละได้อิลลัดดุอานอกจากการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นคำของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราคุ้นคุ้นเคยกันนะ บรรดาอุลามะได้พยายามอธิบายคำนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ากอฎอกอดัรเนี่ยทุกเรื่องราวไม่ว่าจะสิ่งดีหรือไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้ สิ่งที่เรารู้กันในเบื้องต้นคือกอฎอกอดัรนั้นมันแก้ไขไม่ได้จะเป็นดีจะเป็นร้ายยังไงก็ตาม บรรดาอุลามะ ก็ได้อธิบายว่าหนึ่ง ด้วยความพิเศษของดุอาเนี่ย อัลลอฮ์ให้นะ เปิดช่องว่างเปิดช่องไว้ว่า ดุอาเนี่ยไปแก้ไขกอฎอกอดัรที่เป็นภัยภัยบาลาได้ จากบาลาที่คนนั้นอาจจะ ได้รับความวิบัติ จากบาลา ดุและเสร็จแล้วเขาขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นดุอานั้นจะไปแก้ไขได้โดยตรงเลยนั่นคือเป็นทัศนะหนึ่ง ส่วนบรรดาการการคำอธิบายของบรรดาอุลามะที่ เข้าใจง่ายและใกล้เคียงมากที่สุดเขาอธิบายบอกว่า อ๋อดุอา ดุอามันไม่ไม่ต่างอะไรมันไม่ต่างอะไรกับการที่เรากินยาเลยนะ ดุอาก็คือเหมือน ดุอาก็เป็นหนึ่งในสบับนะเป็นเหตุ เหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ วางกฎไว้ เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นปัจเป็นปัจจัยในการที่จะแก้ไขภัยบาละต่างๆนานา แต่เพียงแค่ว่าดุอานั้นเป็นสบับเป็นเหตุ ที่มีพลังที่มีความ มีความลับมีความพิเศษอยู่แค่นั้นเอง เขาอธิบายง่ายๆก็คือว่าดุอามันก็เหมือนที่เราชีวิตเราเนี่ยแหละ ที่จะต้องทำเหตุทำปัจจัยเหตุปัจจัยต่างๆนานาเนี่ยที่จะไปแก้ไข กอดอขอดัดได้เขายกตัวอย่างเช่นคนไม่สบายไม่สบายก็กินยา การขอดุอาเหมือนเรากินยาเนี่ยแหละ ให้เราได้เข้าใจง่ายๆดุอาเหมือนเรากินยาดุอา คนที่อยากจะแสวงหาริสกี ก็ไปออกไปทำมาหากิน เช่นเดียวกันเลยคนที่อยากจะได้ริสกี ก็ขอดุอามันเป็นปัจจัยแบบนี้เองอ่ามันก็ก็คือเขาก็อธิบายบอกว่า อ๋อหะดีษบทนี้มันก็เหมือนหลักการง่ายๆที่เราเข้าใจกันดีเลย คือดุอานั่นก็เป็นสบับเป็นเหตุ อ่านั่นคือความหมายคำว่าลายรุดดุลกอดรอิลลัดดุอา ไม่มีสิ่งใดที่จะไป ขัดขวางไปแก้ไขกอฎอกอดัรที่เป็นภัยบาลาได้นอกจากดุอาเท่านั้น วะลายะซีดุฟิลอุมริอิลลัลบิรและจะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้อายุยืนนอกจากความดีที่ทำกับเพื่อนมนุษย์ หลักการเช่นเดียวกันเลยในข้อนี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่ามันซัรรฮูอายุบซะตะฟิริซกิฮิ วะยุนซะอูฟีอัซาริฟัลยะซินรอฮิมใครก็ตามอยากให้อายุยืนยาวนะ และอยากจะให้มีริสกีที่สมบูรณ์เนี่ยก็ให้ติดต่อกับเครือญาตินั่นการติดต่อกับเครือญาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาเพิ่มอายุ นั่นคือเป็นสบับเป็นเหตุเนี่ย แต่เป็นเหตุเป็นสบับที่มีความมีความลับซ่อนอยู่ในนั้น มีความดีงามซ่อนอยู่ในนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปว่าวะอินนัรรอจุละแท้จริงคนคนหนึ่ง ลายุฮรมุ ลายุฮรมุอัรริซกะ จะถูกขัดขวางริสกี คนคนหนึ่งริสกีของเขานั้นจะถูกขัดขวาง ริสกีของเขาเป็นสิ่งที่ต้องห้าม บิซซัม ยูซีบุด้วยกับบาปเหตุเพราะบาป ยูซีบุที่เข้าไปไปไปละเมิดสิ่งที่ไปละเมิดมัน ที่มันประสบกับเขาด้วยบาปที่เข้าไปละเมิดมัน คนคนหนึ่งนั้น หาริสกีได้ยากครับลำบากมากเลย หนึ่งในปัจจัยทำให้เกิดความยากในการแสวงหาริสกีคือบาป ไปทำมาหากินเสร็จแล้วไม่ได้ละหมาดไปทำมาหากินเสร็จแล้วไปโกงคนอื่นเขา ซึ่ง ประโยคนี้มันก็ ตรงกันข้ามกับอายะกุรอานที่ อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าวะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยาวะยัรซุกุมินไฮซุลายะฮตะซิบ คนใดก็ตามมีตักวากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เขามีทางรอดมีทางออก และเสร็จแล้วอัลลอฮ์จะมาทำริสกีปัจจัยยังชีพให้ นั่นคือพอได้ตักวาแล้วนั้นอัลลอฮ์จะให้มีริสกี แต่ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับตักวานั้นคืออัลซัมบาป คนทำบาป อยู่กับบาปน่ะ ริสกีถูกขัดถูกขัดขวางนะริสกีจะมีความยากลำบาก อ่ะนั่นคือเรื่องราวหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวในประเด็นนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่มีพลังเป็นเรื่องที่เราต้องอาศัยความเข้าใจนะ นั้นในเรื่องการทักษะการขอดุอาเรื่องราวต่างๆความละเอียดในเรื่องการขอดุอาที่เป็นปัจจัยที่มีความ มีความสำคัญและมีผลกระทบกับชีวิตเราเลย เมื่อเราได้เรียนรู้ทักษะต่างๆการขอดุอามันทำให้เราได้ดุอาแบบหวังผลมีประสิทธิภาพอ่ะ และดุอาที่มีประสิทธิภาพก็คือว่าอะไรก็จัดการได้ หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในประเด็นนี้หลากหลายเลย ลายุกนีฮาซารุนมินกอดริน การระวังอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่พอนะที่จะไป ป้องกันแก้ไขได้ แต่ว่าข่าวดีคือดุอานั้นจัดการได้ มาปิดช่องโหว่ ที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็หะดีษสุดท้ายเนี่ยความพิเศษของดุอา ลายะรุดุลกอดรอิลลัดดุอาไม่มีสิ่งใดไปขัดขวางไปแก้ไขกอดอกอดร ที่เป็นลบ ที่เป็นภัยบาลาได้ไม่มีอิลลัดดุอานอกจากดุอาดุอานั้นเป็นความพิเศษ ที่จัดการในเรื่องนี้ได้ อ่าแค่นี้มันก็พอเพียงละในเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเรานะ วะซัลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน